ผู้ข้าสรพันน้องใหม่ อยากมาร้องด้วยหัวใจ มอบความสุขให้กับทุกทุกท่าน มอบความสุขให้กับทุกทุกท่าน อยากสิเป็นนักร้องอินดี้ ไปหาเวทีเขาก็บ่มีไผ ก็เลยต้องตั้งใจ นายกบอกให้เป็นสรพันอินดี้ นายกบอกให้เป็นสรพันอินดี้ ปณิธานท่านนายก อบต. หวังสร้างหวังก่อความเจริญในชุมชน 15 หมู่บ้านของตำบลบ้านคูของเราต้องอยู่ดีกินดี บ้านคูของเราต้องอยู่ดีกินดี บริหารคืองานสำคัญ ทุกหมู่บ้านต้องเจริญก้าวหน้า ถนนหนทางไฟฟ้าน้ำประปา ต้องราบรื่นสว่างไสวไหลดี ต้องราบรื่นสว่างไสวไหลดี หน้าที่หลักคือบำรุงรักษา ส่งเสริมพัฒนาคุ้มครองด้วยศักดิ์ศรี ตำบลบ้านคูเรามีของดี มากมายกว่านี้บ่น้อยหน้าผู้ใด มากมายกว่านี้บ่น้อยหน้าผู้ใด นายกเลิงศิลป์ ไอยาผู้นำ พร้อมจะนำให้บ้านคูเราก้าวไกล สภาพแวดล้อมต้องสะอาดและปลอดภัย มลพิษหายไป คุณภาพชีวิตดี มลพิษหายไป คุณภาพชีวิตดี แหล่งการศึกษาต้องได้มาตรฐาน เพราะบุตรหลานของเราในวันนี้ กำลังเติบโตต้องได้รับสิ่งที่ดี เพราะวันพรุ่งนี้พวกเขาต้องสานต่อ เพราะวันพรุ่งนี้พวกเขาต้องสานต่อ ฮีตคองประเพณีท้องถิ่น 12 เดือนทั้งสิ้น เราจะไม่รั้งรอ ร่วมสืบสานความดีงามด้วยกันหนอ อบต. บ้านคูให้สัญญา อบต.บ้านคูให้สัญญา สรพันธ์ยินดีน้องใหม่ ขอลาไปก่อนนะเจ้าค่ะ วันนี้หมดเวลา ไว้วันหน้ามาเจอกันใหม่ ขอลาไป ด้วยคำว่า สวัสดี
ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้คณะสรภัญญ์สาวน้อยเพชรบ้านคู ยังมีอีกตัวนี้ว่าแม่นจบแล้ว
พระภู พระธรรมที่สอนไว้ยกมือไหว้ขออำลา พระสงฆ์ผู้เมตตาไหว้วันทาขอลาก่อน อา